โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยนะคะ ได้บันทึกข้อตกลงร่วมกันด้านการศึกษาและด้านกีฬาฟุตบอลร่วมกับทางสโมสรนครราชสีมามาสด้า FC ค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนเยาวชน ด้านการศึกษาและด้านกีฬาฟุตบอล ต่อยอดไปสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพต่อไปในอนาคตเป็นฉบับที่ 2 ค่ะ ที่ห้องรื่นรมโรงแรมขออภัยค่ะโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ ได้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกันด้านการศึกษาและด้านกีฬาฟุตบอล ระหว่างโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยและสโมสรนครราชสีมามาสด้า FC นะคะ โดยนายเทวัญ ลิปตพัลลภ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธาน พร้อมด้วยนายนิสิตส่งสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย นายสุภรัตน์ตันทเสรณีวัฒน์ผู้อำนวยการสโมสรฟุตบอลนครราชสีมามาสด้า FC นายองค์อาจพฤกษ์พนาเวศค่ะ ผู้อำนวยการอาคาเดมี่สโมสรฟุตบอลนครราชสีมามาสด้า FC คณะครูอาจารย์ทีมงานสตาฟโค้ชค่ะ แล้วก็นักฟุตบอลในระดับเยาวชนของทีมนครราชสีมามาสด้า FC ร่วมในพิธีครั้งนี้ด้วย โดยการลงนามบันทึกข้อตกลงทำความร่วมมือกันครั้งนี้ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนเยาวชนด้านการศึกษา และด้านกีฬาฟุตบอล สโมสรนครราชสีมามาสด้า FC สนับสนุนงบประมาณด้านอุปกรณ์การฝึกซ้อม อุปกรณ์การแข่งขันให้แก่โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย อาคาเดมี่สโมสรนครราชสีมามาสด้า FC ซึ่งก็ได้แก่ลูกฟุตบอล มาร์กเกอร์ ชุดฝึกซ้อม และชุดแข่งขัน รวมไปถึงยังจะมีการสนับสนุนในส่วนของงบประมาณ ด้านทุนการศึกษาแก่นักเรียนโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย สนับสนุนการส่งบุคลากรของโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย เข้าอบรมหลักสูตร ผู้ฝึกสอนกีฬาฟุตบอลในระดับต่างๆ ที่ทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์กำหนดเอาไว้ สโมสรนครราชสีมามาสด้า FC จัดกิจกรรมส่งเสริมการให้ความรู้เกี่ยวกับทักษะกีฬาฟุตบอลแก่นักเรียน และบุคลากรของโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย ปีการศึกษา ละ 1 ครั้งนะคะ หรือตามความเหมาะสม โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยสนับสนุนให้นักเรียนที่เป็นนักกีฬาฟุตบอลอะคาเดมี่สโมสรนครราชสีมามาสด้า FC ได้เข้าการศึกษานะคะที่โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย ตามระเบียบของสำนักงานคณะกรรมการ สนับสนุนให้บุคลากรที่มีความรู้ความสามารถด้านกีฬาฟุตบอล เป็นผู้ฝึกสอนอะคาเดมี่สโมสรนครราชสีมามาสด้า FC และโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย สนับสนุนยานพาหนะในการนำนักกีฬาฟุตบอลของอะคาเดมี่สโมสรเข้าร่วมการแข่งขันรายการต่างๆ ตามความเหมาะสมค่ะ โดยระยะเวลาในการร่วมมือกันก็จะเริ่มในปีการศึกษา 2569 ค่ะ ไปจนถึงปีการศึกษา 2572 รวมระยะเวลา 3 ปีค่ะ